นี่ หนึ่งเฮ็ดเด้อพี่น้องนะเออโมเมนต์หนึ่ง อันเพิ่งที่ยัดไปมือนั่นแหละพี่น้องเลย นี่ หนึ่งประมาณสามห้าสี่ชั่วโมงพี่น้องเลย นี่ตัวนี้เนี่ย ตัวเฮ็ดแล้วเมื่อวานแล้วก็กองไว้ให้พี่น้องเมื่อวานนี้สำเร็จ มื้อนี้เก็บเอาไปหนึ่งพี่น้องเด้ ไปหนึ่งตัวนั้นเด้ หนึ่งแล้วก็ประมาณสามสี่ชั่วโมงแล้วเขาก็เอาออกไว้ แล้วก็เอาตัวนี้ไปนึ่งต่ออีพี่น้อง นี่ บูฮูว่ามือเลยสิแล้วเลยพี่น้องเลย อย่างเก่งแค่มันบุกสมันแท้ก็ได้อยู่ประมาณมือละซองสาม พูดตัวนี้แหละหนึ่งซองสามเธอหนึ่งนี่แหละ แต่ว่ามือนี้หนึ่งเริ่มต้นมือนี้ได้แต่ซอง ซองทั้งตัวกำลังหนึ่งอยู่นั่นแหละพี่น้อง หนึ่งอันอันมานะหลังจากหนึ่งแล้วพวกเราจึงจะได้เซอร์เซอร์เฮ็ด ปลาให้มันเย็นก่อนอันนั้นมันเฮินเฮ็ดสาวผู้ไทยท่ายเฮอเบิ่งค่ะเด้ เฮินเฮ็ดพี่น้องเลย กำลังเฮ็ดทางถึงปีแล้วนี่เฮ็ดแล้วอันนั้นก้อนปีนี้เฮ็ดสานานแล้วทางลังมันบ่ทันได้มุงพี่น้องเลยบ่ทันได้เอาเพิ่งมาเซอร์ แต่ว่าเฮ็ดส่วนหนึ่งหนึ่งแล้วสาวผู้ไทยใต้ให้เบิ่งตัวอันป้าว่าอยู่ไหนแหละ เออสาวผู้ไทยกำลังเฮ็ดมัดตองไว้ อันนั้นเฮ็ดอยู่พี่น้องเลยนี่เอารอตัวนี้เราคนไปเซอร์ตัวนั้นแล้วก็ เกมหนึ่งพี่น้อง นี่ เวลาเติบได้ประมาณ พันนี่แหละ ปีนี้บ่หลายเท่าปีแล้วนี่พี่น้องปีแล้วได้พันปลาย นี่ แล้วบัดอัน ขั้นตอนเซอร์เซอร์เฮ็ดแล้วถ้าผู้ไทยที่ใส่ให้เบิ่งนี่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ก็จะได้จบคลิปส่ำนี้เลยพี่น้องเลย ไปก่อนพี่น้องไปหาเฮ็ดเวเฮ็ดการก่อนมานี่ถ่ายพี่น้องเบิ่งส่ำนี้แหละ ไปก่อนนะพี่น้องเด้อบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้แน่ อากาศหนาวๆก็รักษาสุขภาพไม่ได้พี่น้องเด้ออยู่ดีไม่แห้งสู่ผู้สู่คน โควิด ระบาดก็ขอให้วิทย์ให้พ้นนะพี่น้องเด้อ ไปก่อน